สวัสดีครับเจนะครับวันนี้นะครับเจก็อยู่ที่หาด Laem Yah จังหวัดระยองนะครับก็วันนี้เราจะมาเป็นคลิป Photo Challenge Newbie vs Pro นะครับ และคลิปนี้นะฮะเจก็อยู่กับ
ผมโจพีครับซูเปอร์ลุยเป็นช่างภาพถ่าย surfboard อยู่ Laem Yah Rayong Surf Club ครับผม้
โอ เป็นแขกรับเชิญ
แฮกคู่แฮกคู่
<laughs> เราก็จะมาถ่ายรูปคนเล่นเซิร์ฟกัน
ครับผม
ก็จะใช้เป็นกล้องตัวเดียวกันกล้องที่เราจะใช้นะครับวันนี้ก็จะเป็นกล้อง ตัวนี้ครับ Canon EOS R7
นี่ก็จะเป็นกล้อง mirrorless Canon EOS R7 เรียกได้ว่าเป็นกล้อง mirrorless APS-C High End ที่เร็วแรง พัฒนาเซ็นเซอร์มาใหม่ พร้อมกับชิปประมวลผล Digic X ความละเอียด 32.5 ล้านพิกเซล ทำให้ถ่ายได้รวดเร็ว ตอบสนองได้ดั่งใจ เสมือนย่อส่วนความเก่งกาจของกล้องระดับโปรอย่าง EOS R3 ในขนาดที่เล็กเบา แถมยังจับได้ถนัดมือ และราคาที่ใครๆก็จับต้องได้ด้วย
เลนส์ตัวเดียวกันไหมอันนี้ยังไม่รู้แล้วก็ location เดียวกันนางแบบนายแบบคนเดียวกันด้วยนะฮะก็จะแตกต่างที่มุมมอง
ใช่แล้ว
ถ่ายภาพนะฮะก็ต้องฝากตัวด้วยฮะ
คุณเจอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้นะครับ
<laughs> ก็ต้องฝากตัวด้วยครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มถ่ายกีฬาประเภทนี้เลย
ได้เลยครับได้เลย
ไม่รู้ว่าแอบยากไหมต้องลองดู
มันก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติทีนี้ทิศทางแสงการตั้งของคลื่นอะไรเงี้ยครับผม
ก็ถ้ามีเทคนิคอะไรก็ฝากด้วยครับ <laughs> ไปเราไปถ่ายกันดีกว่าครับ
ได้เลยครับได้เลย
ที่ต้องถ่ายไงถึงจะสวยฮะ
ที่นี่ครับทะเลกับพื้นดินมันใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในจุดที่สูงหน่อย ถ้าไม่สูงจริงๆเราก็จะขยับไปตามแนวหาดเพื่อให้มันแบบมุมแทงเข้าไป
ถ่ายเฉียงๆ
ในหน้าคลื่นนะครับผม
อ๋อมันก็จะเห็นคลื่นขึ้นมาอย่างนี้
ใช่ ใช่ถ้าดูอย่างนี้แล้วอ่ะเราจะรู้เลยว่าแบบถ้า surfer ยืนขึ้นมามองไม่เห็นบอร์ดแน่ถ้าถ่ายไปใช่
จริง
ถ้าอย่างถ่ายตอนนี้ครับผมจะเอา surfer เป็นหลักถ้าอย่างเงี้ย surfer อยู่อย่างนี้คลื่นจะออกเป็นสองทางเราก็จะ move ซ้ายขวาเอาใช่แต่ถ้าอย่างตอนนี้
เอา หามุมเอา
ตามแสงเลยครับแสงอยู่ฝั่งนี้เราถ่ายดันเข้าทางนี้ พี่ติ๋วจะเป็นแผ่นสีเขียวอันนี้
ครับโอเค หาไม่เจอแล้วไหนนะอ๋อเจอแล้ว
วันนี้แสงแรงมากดีมากแล้วพอยิ่งเป็นเลนส์พวกนี้ด้วยครับคนเยอะแบบนี้สบายเลยอันนี้เรารอได้เลยครับเขาจะมีการกลับตัวพลิกตัวการนั่งหันข้างเนี้ยคือการดูคลื่น พอเขาเริ่มพลิกตัวเมื่อไหร่เราก็เล็งเลยครับในช่วงจังหวะนี้เราอาจจะถ่ายนี่ไว้ได้โหโฟกัสไวมาก
เราก็เตรียมเลย
ว้าว ใช่ไหมครับพอถ่ายแนวนี้เราจะได้ความลึกของคลื่นมากกว่า
เห็นเป็นแบบว่าคลื่นเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่ผมหาน้องฝ้ายไม่เจอ
<laughs> อยู่ไหนอะ
เพราะเขาหัวทิ่มอยู่นู่น
อ๋อ บอร์ดเหลืองเอ้ยบอร์
บอดขาว
ดขาว
ระหว่างที่รอน้องฝ้ายเขาว่ายกลับไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องตัวนี้กันก่อนว่ามีอะไรโดดเด่นกันบ้าง 1. ดุดันด้วยระบบ auto focus ที่แม่นยำด้วย Dual Pixel CMOS AF เป็นเทคโนโลยีตรวจจับวัตถุที่เกิดจากการเรียนรู้เชิงระบบของ EOS ITR AFX ซึ่งสามารถตรวจติดตามวัตถุได้อย่างเหนียวหนึบทั้งดวงตามนุษย์ สัตว์ รวมถึงยานพาหนะด้วยนะครับ 2. ด้วย speed ที่เร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องสูงสุด 30 เฟรมต่อวินาที และยังรองรับการถ่ายภาพล่วงหน้า Pre-shooting โดยจะเริ่มบันทึกภาพ 0.5 วิก่อนที่เราจะลั่นชัตเตอร์ด้วย เป็นการช่วยเก็บภาพในช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่ทันได้คาดคิดนะครับ 3. บันทึกวิดีโอแบบไม่ crop 4K 60p นะครับ แล้วก็สามารถบันทึกได้แบบ 7K Oversampling รองรับ C-Log 3 ด้วยนะครับ 4. ด้วยระบบป้องกันภาพเคลื่อนไหวในตัวกล้องแบบ 5 แกน พร้อมกับฟังก์ชัน Movie Digital IS เพื่อช็อต telephoto ที่นิ่งขึ้นในโหมดภาพนิ่งวิดีโอสูงสุด 8 stop เลยนะ
เจอฝ้ายยังครับ
เจอแล้วอยู่ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งล้มไปใช่ไหมต้องเล็งไว้อย่าคลาดสายตาอ๋อโอเคเห็นแล้ว
โอ้โหเซตกลางสวยมาก สวยจริง
อืม ปกติพี่ถ่ายแนวตั้งหรือแนวนอนมากกว่ากัน
ถ่ายแนวนอนครับ
อ่าแล้วก็บางทีถ้าอยากจะลงเป็นแนวตั้งก็ไป crop เหรอหรือว่าอ๋อ
ใช่ครับไปขอบเอาเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้เห็นความยาวคลื่นใช่ถ้าไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบว่าหน้าคลื่นถูกตัด
กว้างๆอ่ะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยจุดสำคัญมันอาจจะอยู่ด้านหน้า
อ่าใช่
ที่ไม่ใช่ตัวคนก็ได้
เพราะตอนแรกเจถ่ายเป็นแนวตั้งไปหมดเลย <laughs> ถนัดแนวตั้งแบบว่าเหมือนแบบพอถ่ายรูปลงแต่ไอจีอย่างเดียวอ่ะมันก็เลยแบบว่าชินกับแนวตั้งอย่างเดียว
ครับ ใช่ ผมก็เป็นนะแต่พักหลังผมเริ่มแบบถ่ายให้คนอยู่กลางเฟรมเล็กๆแล้ว
อ่าแล้วก็ไป
ค่อยไปขอบใช่
crop อ๋อนี่ก็เป็นเทคนิค
จริงๆการถ่าย surf นะครับ เราต้องจำผู้คนให้ได้ที่เราถ่ายไปอะ10
อืม
คน 20 คนน่ะเพราะว่าถ้าเราถ่ายไปทั้งวันนะครับมันจะเหนื่อยกับการคัดภาพ
ครับ
เพราะเราใช้
อ่า
speed shutter นี่คือรัวแบบปั้ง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 เลยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเขาอะ ได้จุดที่สำคัญแล้วภาพที่เป็น moment ที่เราชอบแล้วอ่ะหยุดกับคนนั้นแล้วก็ไปหาคนอื่นเพราะสไตล์คนเราอะครับทุกคนที่เล่นอยู่อะจะเหมือนเดิม
จะมี pattern เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้
จะเหมือนเดิมตลอดใช่ไม่นั้นเราจะไปนั่งคัดภาพแล้วเจอแต่ภาพเดิมๆซ้ำๆท่าเดิมๆที่เหลือก็เป็นเรื่องแสงเรื่องอะไรแล้วแต่เราจะสร้างถ้าเราถ่ายไปทางเนี้ยมันจะเห็นแค่คนกับคลื่นแต่ถ้าเราอยากว่าจะรู้ยังไงว่าที่นี่คือที่ไหนพี่จะใช้เทคนิคในการใช้เขาลูกนี้เป็น
ท่าเดิม <chuckles> อืม ต้องไป อ๋อ
แลนด์มาร์คใช่เป็น background เราก็จะรู้เลยว่าที่นี่คือ
แล้วก็จะ
Laem Yah เพราะในจุดที่เล่น surf ได้แต่ละที่ของฝั่งอ่าวไทยอ่ะ
เออ
จะมีเขาพวกนี้ครับ
แค่มีอ๋อ
เป็นแลนด์มาร์คเกือบทุกที่เลย
อ๋อ
เพราะว่าเป็นจุดบังลมด้วยอะไรด้วย
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am home again?
โอเคครับนี่ก็เป็นการ
ครับผม
<sighs> ได้
เหนื่อยไหม
<chuckles> หลายชั่วโมง
เหนื่อยนะเดินไปเดินมา
ประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะจะถามว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างในการถ่ายวันนี้
อุปสรรควันนี้เหรอครับหลักๆก็คือช่วงที่เราเริ่มถ่ายอะลมเริ่มเข้า
อืม
คลื่นเริ่มถี่มันจะทำให้แบบว่ามองเห็นบอร์ดได้ยากขึ้น
อ๋อ
เราต้องแบบขึ้นที่สูงกันนิดหน่อย
เพราะว่าเราถ่ายออกมาเราก็จะเห็นแต่เท้าอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ใช่และอีกอย่างคือแบบว่าพอคนเยอะแบบนี้ครับมันยากที่แบบ
อืม
surfer เขาจะเล่นคลื่นลูกเดียวกัน
เออใช่ใช่
ใช่ มันเล่นคลื่นลูกเดียวกันไม่ได้เพราะมันจะเกิดอันตรายได้ง่ายมากใช่ใช่
แล้วการถ่ายอะฮะการถ่ายมีอุปสรรค
สำหรับพี่นะถือว่าไม่เป็นอุปสรรคเพราะพี่แบบเดินบ่อยแต่พี่เจเป็นอุปสรรคไหมในการเดินแบบว่าซ้ายขวาไปทางหาด
เหนื่อย เหนื่อยนิดนึง เหนื่อยนิดนึง มันก็ไกลอยู่นะ <chuckles> พูดถึงความเก่งของอุปกรณ์ดีกว่าวันนี้เรามาใช้ตั้งกล้องรุ่นใหม่ล่าสัตว์
ล่าสุดพี่
ใช่
<laughs> EOS
EOS R7 นี่ฮะ
แค่ยกขึ้นมาก็แบบดวงตานักเซิร์ฟอยู่กลางทะเลอ่ะ
อืม
มันวิ่งเข้าไปได้อ่ะแล้วอีกอย่างพอกดปุ๊บได้ทุกจังหวะเลยใช่ฟังเสียง
เสียงชัตเตอร์อย่างงี้โอ้โหเปลือง
ผมชอบมันนุ่มมากสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมว่าตอบโจทย์อย่างหนึ่งเลยผมเดินได้ทั่วหาดเลยเพราะเบามาก
อ่า
body เบามากใส่เลนส์เข้าไปก็ยังรู้สึกว่าโอเคยังเบาอยู่ไม่นั้นเราจะเหมือนมายก
อืม
weight กันอะการถ่ายก็สบายมากเพราะมันสามารถสวิตช์ทั้งวิดีโอภาพนิ่งได้เร็ว
ใช่ชอบมากเลยนะตรงนี้ที่แบบว่าปิดเป็นภาพนิ่งแล้วก็อีกที่นึงเป็นวิดีโอเลย
ใช่ใช่ ใช่ เราจะ track โฟกัสได้ก็มีจอยสติ๊กให้มันทำให้เราเก็บ moment หลาย ๆ อย่างได้เร็วอย่างเช่นจังหวะสะใจของนักเซิร์ฟเวลาเขาได้จุด
ที่แบบว่า
critical
<chuckles>
จุดที่ดีของคลื่นแล้วเขาก็จะแบบว้าวขึ้นมาแค่ช็อตเดียวเราโอเคเราเก็บทัน
สำหรับมือใหม่ในการถ่าย surf อย่างนี้ก็สนุกดีนะ <chuckles> มันได้แบบว่า challenge แบบว่า
ใช่ไหม
challenge ตัวเองตรงที่ว่าไม่สามารถคาดเดาธรรมชาติได้เลยแล้วก็บางทีก็อาศัยการรัวชัตเตอร์แบบว่าจับจังหวะเอาแทนใช่
ใช่ไหมจับจังหวะแทน
แต่จริงๆตัวนี้มันก็มีแบบว่าเขาเรียกว่ากดโฟกัสไปครึ่งหนึ่งเนี่ยมันสามารถบันทึกภาพทำให้เราเก็บภาพได้ <chuckles> ไม่พลาดมันก็จะได้เป็น เท่าไหร่นะครับ รอ burst mode
15 ภาพ 0.5 วิใช่
ก่อนที่เราจะ
ตั้งแต่เรากดแบบว่าโฟกัสแล้ว
มีประมาณนี้ฮะฝากร้านหน่อยครับคุณพี่ครับ
ฝากร้านนะครับผมก่อนอื่นต้องอยากให้ทุกคนมา surf กันที่ Laem Yah Rayong Surf Club พี่จะได้ถ่ายรูปให้ได้ด้วยใช่ไหมอีกอย่างพี่ก็จะมี
เออใช่ใช่
Instagram คือโจพีซุปเปอร์ลุยครับผมเดี๋ยวพี่เจขึ้นให้แล้วกันก็จะมีแบบถ่ายภาพ
ขึ้น ให้ครับ
surf activity ริมชายหาดอะไรพวกนี้ครับ
ชอบคลิปนี้กันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะกด subscribe เจด้วยนะครับ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ก็วันนี้ขอบคุณพี่ติ๋วมากครับขอบคุณพี่ติ๋วขอบคุณมากขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> อุตส่าห์มาอุตส่าห์เล่นหนูเหนื่อยไหม
ใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าชินแล้ว
<laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ